สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องครูคำพันธุ์ ตุลากัน วันนี้เช้าเช้าที่ชัยภูมิค่ะ ที่บ้านครูคำพันธุ์ ตุลากัน ก็จะพาน้องแมวขึ้นมาดูนก ขึ้นมาอยู่ข้างบนค่ะ เป็นบรรยากาศที่ดีมากเลยค่ะ มองลอดหน้าต่างไปทางโน้น มองทะลุหน้าต่างไปก็จะเห็นภูแลนคาค่ะ ภูแลนคาสวยงาม แต่สองตัวนี้ไม่ยอมออกจากหน้าต่างเลย เจ้าหมีทองกับเจ้าทองดำค่ะ เขาเห็นนกค่ะพี่น้อง เขาเห็นนกอยู่เกาะอยู่สายไฟ ไม่ยอมไปไหนเลย สองตัวนั้นก็เล่นซิลิโคนน่ะ ดูสามตัวแล้ว ขอดูมั่ง ขอดูมั่ง สี่ตัวแล้ว <laughs> ขอดูมั่ง ขอดูมั่ง ดูอะไรกันนะลูก ดูอะไรลูกแม่ นกเยอะเหรอประตูหน้าต่างเนี่ย หน้าต่างนี้มีนกเยอะเหรอลูก ดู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  ดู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  มีจะดึงเลื่อนหน้าต่างออกอีกนะ มีนะ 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 เลื่อนหน้าต่างออกไม่ได้นะลูก เดี๋ยวตกบ้านนะ เห็นไหมนกไหนนก นกกระจิบเหรอลูก กระจิบตัวเล็กๆเหรอ กระจิบเล็กๆอยู่บนสายไฟเหรอลูก ดูกระจิบน้อยอยู่บนสายไฟ เป็นความสุขของน้องแมวค่ะ เฝ้าดูดูนกอย่างมีความสุข อุ้ยฝั่งนี้ยิ่งเยอะหน่อยนะลูกนกกระจิบอะเต็มเลย เต็มเลย เต็มเลย เยอะไหมฝั่งนี้เยอะไหม นั่นเห็นไหม หน้าต่างละสองตัว อันนี้ก็สองตัว อันนี้ก็สองตัว น่ารักค่ะ ดู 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 หน้าต่างละสองตัว เจอนกไหมครับ เจอนกไหมลูก เจอนก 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 เจอนกไหมครับ ไหนนกอยู่ไหนลูก อุ๊ย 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 อืม เบิ่ง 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 ดู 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 มองตาไม่กระพริบเลยค่ะ เห็นไหมลูกนกอะเห็นไหม อืม ลูกแม่เห็นนกไหมลูก เห็นนกไหม สนใจมากเลยค่ะ อันนี้ก็สองตัว เห็นนกไหมลูก อุ๊ย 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 ไปตรงโน้นดีกว่า เอา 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 ไปตรงโน้นดีกว่า ขึ้น ขึ้น อึ๊บ อึ๊บ มาดูทางนี้สิลูก ดูทางนี้ มองเห็นชัดเนี่ย ทางนี้ ทางนี้ อ่ะ ตรงนี้มองเห็นชัดเนี่ย อืม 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 เห็นไหม เห็นไหม นกเอี้ยงมาเกาะสายไฟ <laughs> นกเอี้ยงมาเกาะสายไฟค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี มากๆค่ะ เดี๋ยวพบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ